วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดัชนี Henley Passport Index จากบริษัท Henley and Partners ชี้ว่า สิงคโปร์แซงหน้าญี่ปุ่นในการจัดอันดับหนังสือเดินทางที่สามารถใช้เดินทางเข้าประเทศและดินแดนต่างๆได้โดยไม่ต้องขอวีซ่ามากที่สุดในโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้ญี่ปุ่นหล่นจากอันดับหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาอยู่ที่อันดับสามในปีนี้ ในขณะที่ไทยอยู่ที่อันดับ หกสิบสี่ ของโลก ทั้งนี้ ห้าอันดับหนังสือเดินทางที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วย หนึ่ง สิงคโปร์ เดินทางได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ประเทศ สอง เยอรมนี อิตาลี และสเปน เดินทางได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ สาม ญี่ปุ่น ออสเตรีย ฟินแลนด์ ฝรั่งเศส เกาหลีใต้ ลักเซมเบิร์ก และสวีเดน เดินทางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประเทศ สี่ เดนมาร์ก ไอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ และสหราชอาณาจักร เดินทางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ประเทศ และ ห้า เบลเยียม สาธารณรัฐเช็ก มอลตา นิวซีแลนด์ นอร์เวย์ โปรตุเกส และสวิตเซอร์แลนด์ เดินทางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ประเทศ